แต่ถ้าคิดถึงสองลีกก็คือเขาเริ่มกับสงขลายูไนเต็ดนี่ก็รวมแปดสิบลูกนะครับในสองลีก เอาครับมาดูเกมเริ่ม ทางฝั่งของลำพูนนะครับในชุดขาว ฟรีคิกครั้งนึงครับของปีเตอร์ซูส หยอดย้อยๆขึ้นไปโมงตั้งเข้ามาสุภชัยใจเด็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ยี่สิบครับ โอ้โห ไม่แทบจะไม่ได้บอลเลยครับในช่วงสิบเก้านาทีเศษๆที่ผ่านไปแล้วก็มาแผงฤทธิ์ครับสัมผัสแรกของเขา แพทตินามา ไหลเข้าช่องธีรทรให้แพทตินามาโดนจิ้มเสียบอลไปเอาครับลาบดิอัสลาบดิอัสโยกมาเข้าขวาขวาแล้วยิงโอ้โหมือเดียวปัดได้ครับเยทลิน เอาครับบอลออกมาทางด้านซ้ายอนันต์อานันต์อานันต์ลองยิงลูกเดียวโอ้ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอนันต์ยอดสังวานนาทีที่สามสิบสองครับสุริยา ออกซ้ายอีกทีหนึ่งให้กับอนันต์ อนันต์วันนี้นี่ตัวป่วนชั้นดีตัวป่วนชั้นดีหลอกไปได้หนึ่งแล้วเปิดลูกนี้มามองมองลวินเอาบอลลงได้แล้วเปิดเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วซัดลูกนี้โดยวิลเลนโมต้าโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับ เอาครับไหลมาจังหวะนี้ปีเตอร์เปิดเข้ามาได้โมงโอ้โหสุภชัยชนเสา บอลมาใหม่อีกทีหนึ่งธีรทรดับเบิลมาธีรทรสองประตูต่อสองครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดบุรีรัมย์ไล่ตีเสมอได้สำเร็จจากธีรทรบุญมาทันสุพนัทเพื่อนขอกันสองคนดีดมาบิสโซลี่อีกแล้วโอ้โห สามประตูต่อสองครับบุรีรัมย์นำจากบิสโซลี่ และผู้ตัดสินกระเป๋านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าไป สองประตูต่อสามนะครับ